วันนี้นึกถึงคำนี้นะโยมว่า เวลาเรารุ่งเรือง ก็อยากมีคนรู้จักเรา แต่เวลาวันที่เรามีความทุกข์ไม่มีใครเอา วันนั้นแหละเราจะรู้จักตัวเอง แต่ความจริงแล้วนะโยม นะคงไม่ต้องรอถึงวันที่เราทุกข์ไม่มีใครเอา เราถึงจะต้องมารู้จักตัวเอง ความจริงแล้วต้องรู้จักตัวเองตั้งแต่วันที่รุ่งเรือง นะที่มีคนอยากรู้จักเรา จริงๆแล้วเนี่ยทั้งขาขึ้นขาลงของชีวิตเนี่ย นะที่พูดนี่คือทั้งขาขึ้น แล้วก็ขาลง การมีสติ ไม่ให้หลง ว่าตอนที่เรากำลังรุ่งเรืองนั้นนะ ก็มีคนอยากรู้จักเป็นธรรมดา และเมื่อถึงวันที่เรา ชอกช้ำเป็นทุกข์ไม่มีใครเอา มันก็เป็นธรรมดา ที่คนเขาก็ไม่เอา บางคนเนี่ยเขาจะถูกคัดกรองออกไปแต่จะเหลือแต่เพื่อนแท้จริงๆและเพื่อนแท้จริงๆ ก็จะคือบุคคลอื่นบ้างบางส่วน แต่เพื่อนแท้จริงๆก็จะเหลือแต่ตัวเองนี่แหละโยมที่จะต้อง กลับมานั่งพิจารณาตนมารู้ตนว่า ก็จริงนะตอนที่เรารุ่งเรืองเราก็รู้จักตัวเองเราก็พิจารณาตัวเองว่าไม่ให้เหลิงไม่ให้หลง นะเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเมื่อเราทุกข์ไม่มีใครเอา คนที่เขาไม่ได้จริงใจกับเราเดี๋ยวเขาก็จะถอยออกไปเองก็จะเหลือแต่เฉพาะคนที่เขาจริงใจต่อเราจริงๆมีส่วนนอกส่วนหนึ่งนะ แต่ที่สำคัญก็คือส่วนในก็คือตัวเราเองนี่แหละ นะที่เรายังจะต้องดูแลตัวเองต่อไปไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลง สุดท้ายก็มีแต่เรา แล้วก็เงาของเราที่ ยังพอจะอยู่กับเราตลอดเวลา งั้นการรู้จักตัวเองก็ต้องรู้จักทั้งขาขึ้นขาลงอย่ารอให้ชีวิตของเราต้องถึงช่วงขาลงแล้วจึงค่อยมาพิจารณาตนเอง ก็ขอเจริญพรเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆสาธุเช้านี้